คนน่าจะมีปัญหาเรื่องการไม่มั่นใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นไม่มั่นใจในการพูดไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน ปิงปองจะมาแจก ห้า เทคนิคที่เอาไปใช้ได้จริง ๆนะคะ และรับประกันค่ะว่าถ้าทำตามแล้วยังไงคุณก็ต้องเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นแน่นอนค่ะ เทคนิคแรกนะคะ อยากจะให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองดูก่อนค่ะว่าอะไรกันแน่ที่เรากลัวอยู่ เรากลัวอะไรกันแน่นะ ทั้งปัจจัยภายในและก็ปัจจัยภายนอกค่ะ ปัจจัยภายนอกอย่างเช่น รูปร่างหน้าตา การพูดบุคลิกภาพ และปัจจัยภายในถามตัวเองดูค่ะว่าลึกๆแล้วในใจเนี่ยเรากลัวอะไรกันแน่ จริงๆแล้วเรากลัวว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง เรากลัวว่าถ้าเราพูดไปแล้วเขาจะต้องไม่ชอบเราแน่เลย เรากลัวว่าเราโดดเด่นเกินไปแล้วจะไม่มีใครรักก็เลยทำตัวให้ดูเป็นคนไม่มั่นใจ ดูเป็นคนเพนๆเข้ากับคนอื่นได้ เขาจะได้รักเราแบบนี้หรือเปล่าลองสำรวจตัวเองดูนะคะ ข้อที่สองค่ะ หาจุดเด่นจุดดีของเราให้เจอแล้วข้อด้อยของเราให้เจอ ข้อดีของเราค่ะ ถ้าเราหาไม่เจอจริง ๆ ลองนึกดูว่าอะไรที่เพื่อนมักชมบ่อยๆ อะไรที่คนมาขอให้เราช่วยเหลือบ่อยๆอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นข้อดีได้ ข้อเสียเช่นเดียวกันค่ะ ยอมรับอย่างตรงไปตรงมา มีข้อเสียอะไรบ้าง ตรงไหนที่ควรปรับปรุง หาให้เจอแล้วเขียนมันออกมาค่ะ ข้อที่สามค่ะ เลิกคิดว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง ให้มันไปเป็นเรื่องของเขาค่ะทุกคน เลิกคิดได้แล้วว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง จะมองเราดีหรือเปล่า เขาจะต้องมองเราไม่ดีแน่เลย เขาต้องไม่ชอบเราแน่เลย เขาต้องอย่างนู้นอย่างนี้แน่ๆเลย สุดท้ายแล้วค่ะ ทุกคนล้วนสนใจแต่เรื่องของตัวเองทั้งนั้นละค่ะ เราไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นมานั่งโฟกัสชีวิตคนอื่น คนอื่นก็เช่นเดียวกัน เขาไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นมานั่งโฟกัสชีวิตเราค่ะ เพราะฉะนั้นเลิกคิดได้แล้วค่ะ ว่าคนอื่นเขาจะคิดกับเรายังไง ถ้าเขามีเวลามากขนาดนั้นจริงๆเนี่ยก็ปล่อยให้มันไปเป็นปัญหาของเขาค่ะ เอาเวลาที่มีค่าของเราเนี่ยมาพัฒนาตัวเองดีกว่าค่ะ และข้อที่สี่ค่ะ สร้างความเชื่อใหม่โดยการลงมือทำซ้ำๆสม่ำเสมอเลิกคิดว่าต้องทำ ยี่สิบเอ็ด วัน สาม เดือน หก เดือนอะไรก็แล้วแต่ช่างมันค่ะทิ้งไปทำให้มันกลายเป็นนิสัยทำให้มันกลายเป็นชีวิตประจำวัน แล้วเราจะมั่นใจมากขึ้นแน่นอน และข้อที่ห้าค่ะ พาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนและส่งเสริมเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัว แล้วพาตัวเองไปสนิทไปรู้จักไปคลุกคลีกับคนที่ support สนับสนุนเราจะไปได้ไกลและไปได้ไวมากๆ และถ้าใครอยากได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมกดคอมเมนต์มานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ